เขาก็กินได้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลา วันนี้นักตกปลานำเสนอเมนู ต้มยำพริกเผา สูตรผมเองครับ เป็นกระเพาะหมูแล้วก็ลิ้นหมูด้วยครับพี่น้อง โรยด้วยพริกทอดพริกขี้หนูสวน ถึงพริกบะแม่นขี้หนูก็มีพี่น้องพริกพริกขี้ฟ้าก็มา กับข้าวสวยคือเก่าครับผมพี่น้อง ก่อนจะกินผมขอเพิ่มความแซ่บจิตจาดด้วยน้ำมะนาว นี่ ผมชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆครับผม ค่อยคล่องคอสดแล้วมัน เฮ้ยน้ำลายแตกหอมบักนาวบัดนี้มาพี่น้อง มาแซ่บมาซิมน้ำกันครับผม สีสันโอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ครับ เด้อพี่น้องเลย ซิมสดน้ำฮ้อนๆ สุดยอดคือเก่าครับผมโอ้จิตจาดดีแฮงครับผม สดกับลูกโดด อืม จิตจาดมาก เพิ่มความจิตจาดเข้าไปเกี่ยวลูกโดดไปหนึ่งเม็ด กระเพาะหมู ลิ้นหมูเขาก็มารังสรรค์ได้หลากหลายเมนูครับผมเดี๋ยวแต่ผู้ใดที่รังสรรค์เมนูออกมา ย่างก็แซ่บ จัดกับพริกทอดดูสิ อืมครับผม โอ้โอ้ <laughs> เลยสีขวม หั่นตอนใหญ่จังลิ้น เต็มปากเต็มคำ ต้มเปื่อยๆแล้วจังมาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลูกโดด กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดี แซ่บ เผ็ดเอาเรื่องอยู่ตอนนี้ สุดยอดมาก สุดยอดคือใบอ่อนคือยายละหวาน ใส่ละ สมุนไพรเฮาก็กินได้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งหอมพริกทอด ทั้งหอมพริกเผา ข้าวจานหนึ่งก็บ่เหลือ เหงื่อย่อย อืม เสียงกับแก่กับมามัน กับแก่จากเขาทิพย์ อืม ยิ้มเขาดี คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องเพียงแค่นี้เด้อครับผมกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณครับ